นี้เราจะมาวาดยีราฟ เริ่มต้นมาก็วาดขาไป วาดขาเสร็จก็วาดหางเหมือนหางม้าเลยนะ ต่อมาก็วาดคอยาวไป ยาวมากเลยนะ ยาวไปแบบเกือบสุด อะไรนี่ สุดหน้าจอเลยนะ แล้วก็วาดเขา เขาก็จะเหมือนลูกอม แล้วก็วาดตา วาดข้างล่างปาก วาดจมูก แล้วก็วาดตาให้มันใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็วาดคอยาวลงมา แบบนี้เลย เสร็จปุ๊บ ก็วาดเท้ามันนะครับ วาดเท้าแล้วก็วาดกีบเท้าด้วย เหมือนเท้าม้านะ โอเค แล้วต่อมานะครับ ก็วาดลายมันนะ เป็นยีราฟก็มีลายนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่จึ๊กหนึ่งจึ๊กหนึ่ง ยีราฟนี่มีความคล้ายม้าจริงๆนะ โอเคไป น่าแล้วก็วาดตรงนี้ไป ตรงนี้ไป แล้วก็ตรงนี้กรอบเลยมาก็วาดทับไปเพื่อความสวยงาม ได้เวลาลงสีแล้ว จะออกเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองอ่อนนะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลนะ ประมาณนี้เลย สีน้ำตาล จึง ต่อไปเขาก็เป็นสีแดงอ่อนนะครับ ประมาณนี้ ออกสีชมพูนิดนึง ตรงนี้ก็ลืมทานะครับ หางก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ แล้วก็เท้าก็เป็นสีเทานะครับ กีบเท้านะครับ เสร็จแล้ว